ไก่จ้าได้ยินไหมว่าเสียงใครเร่แต่งซองจิงวูไม่เหมือนเอาซองผ้าป่าไปก่อนไม่ออก
ออกมาเถอะนักรบเงาของข้าใช่แล้วฉันคือ
วูหรือทรงจิน
hunter ซองยังไงล่ะฉันคือ hunter ซองยังไงล่ะทุกคน
นี้มันซองซองคอหมา แต่งกงยูกลับได้สายันเอไม่ลงทุน
กงยูเฮียอะไรน้องมึงรู้รู้จักไหมซองจินอูอ่ะ มึงเคยเจอนักรบเงาของพี่ไหม
เอกชัย
มึงนั่นแหละเอกชัยเฮียอย่าให้หมามันกัดเดี๋ยวมึงเจอนักรบเงากูแน่วันนี้
ปัญญาอ่อน มุงอปัญญาอ่อน สแกนให้ดูหน่อยค่ะ เลิกเบียวดิกูโดเนทไปสองร้อยไม่ตอบสักอันเอาไปยี่สิบ ซงจินอูหรือซ่งติง วันนี้คอสเหมือนเดือดนันมากครับน่ากลัวมาก
กูเป็นเดนุช นะครับ
อันนู้นจงตื่นอันนี้คางจงแยก
จงตื่นเถิดทหารเงาของข้า ของฉันน่ะ
ใช่แล้วละฉันนี้แหละชายผู้ที่เป็นจักรพรรดิงัวชื่อของฉันคือซองผ้าป่า
ฉันนี่แหละจักรพรรดิเงา hunter ซองยังไงล่ะฉันนี่แหละจักรพรรดิเงา
ใครครับ ซองจินวูหรือซองจีนแดงครับ
ฉันไม่ใช่นักเวทกระจอกธรรมดานะฉันคือจักรพรรดิเงา
ซองจินอูไอเยียไรคางทู่
มึงไงซองจินอูคังทู่อีเหี้ยดูของก่อน เป็นไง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 เริ่มฟูแล้วนะเริ่มฟูแล้วนะวันนี้จบวาเดนนะเริ่มฟูนะไม่ได้เสกนะ
เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ วันนี้ลุงแต่งเป็นอะไรคะดีเจนุ้ยหรือเปล่า
เป็น <laughs>
คราวดำเป็นหย่อมหย่อมเหมือนมอยหนูเลยค่ะเป็นหย่อม
น้องน้องขาน้องขามึงอย่าไปเปรียบเทียบเหมือนมอยน้องนะจ๊ะไม่เหมือนนะคะ
สามสองหนึ่งใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหม บอกมา
ไม่ใช่
หุบปาก
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่โป่งนะครับอันนี้อันนี้พี่เป้านะครับ
ซองแต่งตัวแบบนี้ทรงผมแบบนี้ชัดเลยซอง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 นกคุ้มลี่นกคุ้มลี่บินข้ามไกลเตย
เฮ้ย ไม่ ดีบินข้ามไปเตย สมหมูกระเทยบ่รู้จักนักร้องยิ่งยง
หวัดดีครับเจ๋ไฝ คำถามชิงเงินแปดบาทดีอะไรเหม็นติ๊กตอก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 เฉลยดีหงดมหีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอชอบดม
เฮ้ย หมีอะไรเหม็น ไม่เหม็นนะครับ ถึงถึงถึงจะขมคอแต่ก็เต็มใจนะครับ
รู้สึกเหม็นฮันเตอร์แรงอี
มึงเนี่ย hunter rank E E ไหนมึงอ่ะมึงไออีนุชอีเหี้ยมึงไอเหี้ยมึงไอเหี้ยเอาจริงๆนะเมื่อวานที่ตายงัวเพราะกูไม่ได้ออฟชุดเอาไปหน่อย
อีนุช ข้างบ้านกูเป็นไรไม่รู้ลุงตะโกนเบียวจักรพรรดิเงากุรำขั้นเอามีดไปกระซวกสักที
ทำไมอ่ะ น้องน้องใจเย็นๆนะครับน้องมึงอย่าดูโฟคิงเยอะนะครับตรงนี้นะครับ
เมืองดอกบัวงามแม่น้ำซองสีรูหีแซบหลายแฮตไซแก้งคอยเส้นฮามอยยายนูดอุตริขังซองแฉกแดกยอดคนดูแต่งซองจินอูแต่สมองเมืองยังซองสลึงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจักรพรรดิงัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฮันเตอร์แรงลงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบียวจินอูได้จินตรา
อุบล อุบล ฮะ ไม่มีนะครับ มึง ให้พ่อมึงเถอะไอ้เหี้ย โอ้โห ซองจินูสมองซองสลึงมึง ไม่ใช่ได้จินตลาครับ
เอาไปสงสารตามิดที่มีลูกแบบนี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอเย่เครื่องหมายสี่เหลี่ยม่ดีเจนุ้ยคางแยกมาตอบคำถามชิงเงินหนึ่งล้านเอ
พ อกูสบายกว่ามึงแล้วกันนะอ๋อ เฮ้ยเอาดิ
ปลาอะไรบินได้
ตับ
สัญญาก่อนว่าผิดจะหนึ่งแปะ
ไม่ไม่เอาไม่ไม่สัญญา
เฉลยลาบก้อยขม
เนี่ยให้พ่อมึงตอบเถอะรับค่อยขมเนี่ย
ลุงตังร่องฮี่ครับแต่งตัวเท่มาก
มึงมึงเรียกใครครับคางร้องฮีคือใครครับ
นี่คือสตรีมเมอร์ที่สุดในใจหนูเลยค่ะพูดเก่งหุ่นหมีหน้าตาดีผิวขาวรักนะคะกริมคุง
เฮ้ย เฮ้ย
นั่นมองยอด
ไม่ได้มองยอดกูมองว่าฝัดหรือเปล่ากูจะได้ไปแบนนี่ลูกอีเหี้ยไม่ได้มองยอดครับ
ทรงผมนี้ใช่ทรงผมแหกหีควายไหมครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่แห่อีควายนะครับตรงบ้านพ่อมึงเถอะไม่มีทรงอย่างนั้นหรอกครับ
ขณะนี้มันจักรพรรดิงัวแรงเอส
ไม่ใช่จักรพรรดิงัวน้องจักรพรรดิเงาครับ
ไลฟ์นี้สนับสนุนโดยยาสีฟันตราฤาษีขี่มีโอยกล้อโชว์แม่ชีทรงซ้อต่อหน้าต่อตาเจ้าอาวาส
กูจะ น้องคนเหี้ยอะไรฤาษีขี่มีโอเหี้ยอะไรอย่างเก่า
กูเป้าไก่จ้าได้ยินไหมว่าสียังไข่ มุนมีออนสียังคอนร้องไห้ เกิดมายี่สิบกว่าปีหียังซิงอยู่ทำไงดีไม่ไหวแล้ว
เข้า มาสิเฮียกูจะให้โบเลยอีดอก
ขอเพลงไก่จ๋าหน่อยครับวันนี้ cover เป็นพี่เป้าสายันหรอครับนักร้องลูกมิตร
ไก่ จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงไข่ มุนเมียนเสียงคนร้องไห้
บัตรรักลุงเอนะคะเห็นลุงเอแล้วหนูรู้สึกอยากเดินต่อไปข้างหน้า
ดู เฮ้ย เฮ้ยทำไมอ่ะ
ใช่ค่ะลุงเหมือนหมา
เกี่ยวเฮียอะไรกันวะเหมือนหมาเฮียอะไรน้อง
ลุงเอครับคืนนี้ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลลุงเอว่าสกอร์เท่าไหร่
ครับ อ่ะกลางๆเลยนะลุงเอว่าลิเวอร์พูลน่าจะชนะประมาณ เก้าสิบหกศูนย์ เอ้ยไม่ถึงไม่ถึง
เฮ้ยหัวหน้าทีมหมูยอใช่ไหมจะบอกให้ฉันคือวายเอาชนะฉันไม่ได้หรอก
ไม่เวอร์ไปเก้าสิบหกสูงประมาณเก้าสิบสาม นะครับซาร่ายิงคนเดียวแปดสิบห้าลูกนะครับอันนี้มองตามฟอร์มกลางๆนะเพราะว่าอาร์เซนอลก็ไม่มีอะไรแล้วลิเวอร์พูลก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสู้ด้วยศักดิ์ศรีนะครับลิเวอร์พูลน่าจะชนะประมาณ
นี้มันแน่
เก้าสิบห้าศูนย์ นะครับ
ปัญญานิรันดร์กุลอยู่เวิร์กพอยแต่ปัญญาอ่อนนิรันดรอยู่กับลุงเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมร่องคางที่หลุดฝากโด
ใช่
ยอดรอดูเดี๋ยวก็ทำอะไรทู่ทู่อีกเก็บยอดยาวไม่จอกติ๊กตอกท็อปเจริญตัส
ปัญญานิรันดร์กุลอยู่เวิร์กพอยต์ปัญญาอ่อนนิรันดรอยู่นี่นะ
สวัสดีครับมิตรนุชถนอมชัย
สวัสดีครับ อืมสวัสดีคนพ่อคนแม่คุณนะครับอันนี้
อย่าโมให้มันมาก
เอา
เดี๋ยวกูก็เอาหีอุดปากหรอก
มาที่กูอยากโดนอุดอยู่เหมือนกันนี่เฮียมาอุดหน้ากูมา
ลุงเอ็นทรงจินเอท่านคิดว่ารูทวารหนักของท่านจะรับแรงกระเทกคนในไลฟ์ แปดพัน กว่าคนไหวไหม
อืม เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับรับแรงกระแทกคน แปดพัน คน
มอเตอร์ไซค์
เอาไว้ทำไมอ่ะ
ใช่แต่พ่อกูหลบทันเลยไปชนพ่อเมือง
อืมนั่นน่ะจังไรได้ไหมอ่ะครับ
ลุงเอครับหันซ้ายหน่อยครับอ่าวควายหัน
อ้าวควายหัน <laughs> เคยได้ยินแต่หมูหันนี่ลูกเอีย
คู่ไวเอ
อ้าว
ขอสแกนหนึ่งเพลงเต็มจอ
กูไม่มึงด่ากูแล้วมึงจะให้กูเปิดเพลงตอนนี้เลยใช่ไหมล่ะก็เปิดได้นะถ้าเปิดเพลงตอนนี้
แยกครับ ขอดูฝาปิดกล่องเสียงหน่อยขอดูฝาปิดกล่องเสียงหน่อยขอดูฝาปิดกล่องเสียงหน่อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมิดนูด ลุงเอขา อย่ามองหนูหนูยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอีโรคจิตอีอ้วนอีควายจะแจ้งตำรวจ คุยอยากคิดสภาพซองซูโฮมาเห็นสภาพพ่อตัวเองเป็นหูจัก เฮ้ยนาแอดมา อ่าวไปแล้ว รักลุงเอนะครับลุงเอไม่เชื่อใจหนูหรอคะหนูเป็นผู้หญิงจริงๆนะ
ทำไมอ่ะ ได้ค่ะเป็นผู้หญิงก็ได้ค่ะน้องถ้าเป็นผู้หญิงก็ลุงเอบือได้นะครับไม่ใช่ทำความรู้จักได้นะครับ
สมอง
มึงอะสมอง
คือสิ่งที่เมืองไม่มีความฉลาด
มึงก็ไม่มี
อันนี้เมืองก็ไม่มีเหมือนกัน
เออมึงอะสมองซีโร่ไอ้เหี้ย
เบียวครูสอนเต้นแอโรบิกเอ้าหนึ่งสองหนึ่งสองสาม
อ้าวไปหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งอ้าวหนึ่ง
นายน้อยครับทีมงานเอาเพชรกับเนื้อเอตั้งแต่เปิดไลฟ์มึงยังไม่ได้แดกจีบีดเลยอากูซื้อให้ก็ได้
สองหนึ่งสองสาม ครับ เออจริง เฮ้ยขอบคุณหนึ่งร้อยนะครับน้องบอสซื้อจีบีให้กินนะครับดีจัดเลย
ลุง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 มิตร
ดีดโอ้ยดีดโอ้ยดีดไว้ดีดดีดีด
ดีคราวไหนว่าจะแต่งเป็นประสิทธิ์โชคแล้วได้อะไรมาวะเนี่ยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอดิตคม
น้องมึงไปด่าเอาตัดนู่นมึงไปด่าเอาตัดนู่นส่งมาแต่ละอย่างอ่ะมึงไปด่าเอาตัดมั่งอ่ะจะไม่ด่าแต่กูเนี่ยแม่งด่าแต่เออ่ะเอก็มีหัวใจเหมือนกันนะ
เอดูดม้าจนตาแดงเลือดไหลเลยหรอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอดูดมา
อืมดูดมาตาแดงอีก ดูอ่ะ
อยากโดนกระเจียวลุงจังเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรับยอดอิ่มจัด
อืม คนดูอยู่ดีๆอยากโดนกระเจียวลุงจังมึงดูดิแม่งสตรีมเมอร์ที่บ้านไหนมึงอยู่ดีๆคนดูบอกขออยากโดนกูเจียวลุงจังผู้ชายใกล้กันแท้ๆแม่งเดี๋ยวกูยัดกูยัดให้ถึงลำไส้ใหญ่เลยพวกเหี้ยเนี่ย
มองไร
มองมึงเลยไอ้ควายมึงกูกลัวมึงฝัดอีกไง
คุณลุงขาหนูอยากจะติดต่อส่งรูปรูได้ทางไหนบ้างคะ
ขา คือไม่ต้องส่งมาก็ได้ค่ะเพราะทุกวันนี้กูก็เมมเต็มแล้วค่ะถ้าเรื่องนี้นะคะ
พี่เอคะถ้าอยากเสยียวไปกินไปต้องทำยังไงคะยา
ครับ นะสมมตินี่ช้อนใช่ไหมอยากกินแล้วเสียไปใช่ไหมมึงกินก๋วยเตี๋ยวอยู่มึงเอานะหยิบเส้นก๋วยเตี๋ยวมามึงพันกับเม็ดมึงแล้วมึงก็พันกับปากแล้วมึงก็ดูดขึ้นดูดลงอย่างนี้ให้เส้นก๋วยเตี๋ยวนะดึงแล้วก็เป็นกระตุกเม็ดคิดตอลิสมึงเนี่ยไปกระตุกขึ้นมาอย่างนี้แล้วมึงก็ทำอย่างนี้กึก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 
ลุงเอผมมีคำถามนักบอลคนไหนเป็นมากกว่าแต่ไม่ใช่แฟน ไรอันกิฟ คู่ไอเอ บอกแสนไหนไหนก็เป็นจากพักเงาเอช่วยใช้ท่าหน่อยจงตื่น
เอาพรุ่งนี้เลย จงตื่น
อื้อหือกองทัพเต็มปาก
เขาใช้ท่ายังไงจงตื่นบ้านกูใช้อย่างเงี้ยจงตื่นเขาใช้ท่าเขาใช้ยังไงน้องบอกกูหน่อยอย่างเงี้ย ตื่นตื่น
ข้าวผัดคออนุญาตขายของนะครับสปาร์คให้สุดปลุกทุกความซ่ากับ
ทีนี้หนึ่ง ครับ
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบสปาร์กิ้งซีโร่น้ำตาล
อ่า
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ่าไปขายพ่อมึงฟังนะอย่างนี้นะครับครับ
อย่าว่าลุงกันเลยนะครับกว่าจะมีวันนี้ไม่ง่ายนะครับแค่คางพิการลุงก็ลำบากมากพอแล้วครับ
เออ อืม ทางพิการนี่กู
อย่ามองหนูสิหนูไม่ได้ใส่เสื้อในอีแก่โรคจิต
เฮ้ย เอาอีเหี้ยใครจะไปเห็นมึงผ่านโดเน็ตมึงรั่วเหรอน้องใครทำงานอยู่เหนื่อยงานก็เป็นกำลังใจให้นะครับนะครับขอให้สู้ๆนะครับก็หาเงินมาโดเน็ตให้กูเยอะๆเลยหาเงินมาไปโรงเรียนมึงก็กินประหยัดหน่อยที
ลุงเอแฟนผมอยากทำเย็นแท่งผมควรเอาซีดีชุบน้ำหวานไปแช่ครับ
พอไปกินประหยัดมึงจะเหลือเงินโดเน็ตเยอะทีนี้แหละทีนี้แหละ คิดดังไปหน่อยขอโทษครับน้องคิดคิดดังไปหน่อยครับขอโทษครับลุงเอในใจลุงเอไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับแต่ว่าสมองมันสั่งการดังไปหน่อยครับ
ตัดแลกกันอมคุยกับผมไหมครับ
อืมเนี่ยน้องเป็นคนตรงๆอ่ะคือน้องมันเป็นคนตรงๆแล้วมันอยากถามตรงๆเลยผัดกันไหม
ลุงด่าคนที่ชื่อซินหน่อยครับมันบ้าผู้ชาย
อีซินถ้ามึงผู้ชายไม่พอมาหาพี่นะ พี่พร้อมรบนะคะตอนนี้ชั่วโมงนี้
ไม่ตลกไม่ขำ มีแต่คนด่าลุงปากหมาแต่ผมว่าลุงเอปากหวานนะครับไหนยิ้มซิ
เออ เฮ้ย
อื้อหือมะม่วงสุกเต็มไร่จริง
อืม เจ็บตรงจริงนี่แหละกูเจ็บตรงจริงนี่แหละไอ้เหี้ยตอนแรกจะเจ็บนิดเดียวแล้ว
มิดมิด สหาย มิด ลุงเอเขาหนูไม่อยากทำงานแล้วค่ะขอเป็นเมียลุงนอนรอให้ลุงเบื่ออย่างเดียวได้ไหมคะ
ครับ ทำไมอ่ะ มึงอันนี้กะสบายทางลัดนะคะทรงนี้
คุณลุงซองดูฮีครับถ้าลุงชูวูเศษลุงสามารถปลุกจงตื่นให้เหล่าลูกๆอสุจิตื่นมาเป็นบริวารได้ไหมครับ
อ่า น้องๆครับน้องกูชูวูเสร็จอ้ายปุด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 
เมื่อวานก็บอกว่าถ้ากดไลค์ถึงจะแต่งประสิทธิ์โชคคอไลค์ถึงแล้วไหนประสิทธิ์โชคของคนดูอ่ะ
จงตื่นจักรพรรดิแห่งอสุจิของข้า จักรพรรดิน้ำกามอย่างนี้เหรออีเหี้ยนักรบน้ำกามงี้เหรอ
เปิดเทอมแล้วตั้งใจเรียนนะครับผมไม่ได้เรียนทุกวันนี้เก็บเครื่องในยุงขายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมช่วยด้วย
เออนั่นนะ แม่งคนเหี้ยอะไรเก็บเครื่องไอยุงขายมึงอย่ารู้อะเถอะ
ลุงเอครับลุงรู้ไหมว่าทำไมที่คางลุงมีรอยแยกเขาเรียกว่าโรคโซทาลิโฟเบียครับโรคคุอวยไรไม่รู้เดา
ครับ อืม
มิตรภาพ
มิดพ่อมึงเหรออ๋อ
มิตรสหาย
อ๋อ
มิตรทราย
อ๋อ
มีท่านคอมพลีทแฮชแท็กเราไม่ล้อกัน
อ๋อ ขอบคุณมากครับ
ไอควยมิตร
อืม
ก็ว่างั้น ผมไปทำไร่ข้าวโพดเลี้ยงปศุสัตว์ในฝากลุงกับปลูกมะนาวในจากแร้ลุงได้ไหมครับ
อีกแล้ว อีกแล้วเจ็บตรงนี้อีกแล้ว
คมไหมครับ คมคนดูน่ารักมากครับไม่ค่อยด่าลุงเอเลย
เจ็บตัวอุ๊ย
แต่ด่าโค้ดพ่อโค้ดแม่ลุงแทน
น้องสูสีครับ
ถ้าลุงไปร้านอาหารกับแม่ในร้านมีห้าโต๊ะลุงรู้ไหมว่าโต๊ะไหนของลุงโต๊ะสี่เพราะโต๊ะสี่แม่มรึง
อ่า ห้าโต๊ะ อ่าโต๊ะสี่ของแม่มึงนะครับอาจจะเป็นโต๊ะสี่ของแม่มึงก็ได้นะครับน้องอาจจะเป็นโต๊ะสี่แม่มึงก็ได้นะครับ
ผมไม่เชื่อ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 กูไม่เชื่อ
เอา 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 เชื่อเถอะ อืม
ลุงเอครับบอกแมวผมให้หยุดหนีเที่ยวหน่อยครับขอแบบภาษาแมว
ครับ เมียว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 
ไม่เชื่ออ่ะ
ทำไมแมวมึงตอบภาษาไทยอะเนาะครับ
ลุงหมาไม่เอาครับ
ครับ
ไม่ต้องมองผมเล่นกีฬาแล้วลาเสียทำไงดีครับ
อืมเล่นกีฬาแล้วลาเสียวทำไงดีนะครับตอนนี้ลาเสียวแล้ว
กูเห็นด้วย
อืมมันเห็นด้วยนะคือการเล่นกีฬาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไปเล่นไปถูกีของลาแต่อย่างใด
ถูกครับ
ถูกไหมเห็นไหม
ผมเห็นด้วย
เห็นไหมถูกไหมล่ะเออเห็นไหมเห็นด้วยด้วยไอ้เหี้ยคือไม่ได้เป็นการถูกกีของลาน้องเขาก็เห็นด้วยมันคนละกีฬานะ
ไอ้เหี้ย ลุงเคยเอาไม้จิ้มจิ้มหมูบ้างไหมครับ
ไม่ใช่หมายถึงจิมิโกะของลานะครับไอ้การเล่นกีฬาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเล่นไปเล่นจิมิโกะของน้องลาแต่อย่างใดนะฮะ
ไม่ได้ถาม
อ่ะงั้นกูไม่ตอบละนะครับถ้าไม่ได้ถามกูก็ไม่พูดละมันเหงียนนะครับ
เอาไปห้าร้อยผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนได้ไหมครับ
อ่าขอบคุณมากครับขอบคุณ ห้าพัน ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนด้วยนะครับได้ครับอย่างนั้นก็สามารถทำได้ครับ
กูต้องเชื่อไหม
ก็มึงก็ไปถามไม่รู้อีเหี้ยนั้นดูว่าว่ามึงต้องเชื่อไหมอะนะกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนจริงไหม
ลุงเอครับบางทีโลกก็น่าอยู่นะถ้ามี
ครับ ทำไมอ่ะมีอะไรอ่ะ
มีคนอื่นอะไม่ใช่มุงอย่าสำคัญตัวให้มาก ก็ถูกของลุงนะ
อีกแล้ว
รักลุงนะครับลุงคอยเป็นแรงบันดาลให้ผมตลอดเลย
เฮ้ยแรงบันดาลใจหรอ
ไม่ได้หมายถึงมึง ถูก ถูกครับผมเห็นด้วยไอ้เหี้ย
มึงพอเถอะไอ้เหี้ยกูว่าอะไรไอ้เหี้ยถูกเหี้ยอะไรกันนักหนาเนี่ยมึงจะคอมโบเหี้ยอะไรกันนักหนา
ลุงเอลุงเมินโดเน็ตพันหนึ่งตอนที่ลุงทำเสียงแมวครับ
จริงหรอ เฮ้ยขอบคุณหนึ่งพันด้วยนะครับ
หลอกควายสบายใจจังเครื่องหมายสี่เหลี่ยมด้งด้งเครื่องหมายสี่เหลี่ยม แอล แอล
ผิดช่องน้องผิดช่องครับด้งกับแอลฝั่งนู้นนะครับแต่ด้งกับแอลอยู่ช่องนู้น
กูบอกว่าไม่ได้ถาม
น้องคุณพ่อคุณพ่ออาจจะตั้งใจมีน้องก็ได้นะครับ
ถูกไม่ได้ถาม
อืมกูไม่พูดเลยไอ้สัตว์จะบอกกูเมินนะลูกผู้เหี้ยเนี่ยนะ
คำถามชิงเงินล้านห้องอะไรเอ่ยเหม็นที่สุดติ๊กตอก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 เฉลยห้องเต้คีแตก
เฮ้ย ห้องอะไรเหม็นที่สุดห้องขี้ อืมโอ้
หล่อจัดวันนี้ เสนอหน้าอีกไม่ใช่มึง แต่ยอมรับว่าเท่
เฮ้ย
กูเนี่ยเท่จริงๆ เวลาซอยมันก็จะเสียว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 เวลาเดินผ่านเอก็จะเปียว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 โอโอลุงเอครับงานศพตามิดถึงวันไหนครับพอดีได้ยินมาว่ามีแกงงัวผมกำลังหิวพอดีเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมร้อยแรงแกงงัว
ถั่วเปล่าว่า ครับ ถามพ่อมึงดูเถอะ แม่ง มึงนั่นแหละร้อยแรงแกงวัวเด็กเปรตทุกอย่างนะครับแม้กระทั่งความหล่อ
ลุงเอครับขอวิธีสมสู่กับปลากระป๋องหน่อยค่ะ
อืมมึงเอาปลากระป๋องยัดมึงไปช้านั่นแหละสมสู่ แล้วมึงระวังติดหักในอีก
คางที่ลุงคะหนูตามหามานานแล้วคางแบบนี้อยากโดนคางถูหยีไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย
ครับ ครับ มาสิสัตว์กูจะถูให้แหกเลยแม่ง
เฮ้ยแต่งตัวแบบนี้คิมจองอึนเฮ้ยซองดูฮีเฮ้ยถูกแล้ว เตรียมหลบกระสุนค่ะสาม สอง หนึ่งมีดนวูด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 ลูกอีฮีเย่ ฉันเกิดมาเป็นไก่
กินหมี่สักทีนึง
โดนคนเลี้ยงเอาไว้
จนคนเลี้ยงเอาไว้
ปอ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 กกระตอกปอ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 เออบอบอก
วันวัน ไม่ ได้เชดอ่ะ
เฮ้ยนี่มันซองจินอ้วน
เฮ้ยขอบคุณมากครับ
จนตื่นซะเงาของข้าอะไรอะไรเจ้ามีชื่อว่ามิตร
จงเตือนทางเงาของข้าจะข้าคือจักรพรรดิแห่งเงา
ลุงเอครับขอกำลังใจหน่อยครับไปตัดผมมาบอกทูบล็อกกับช่างตอนนี้ต้องเอาบ็อกเซอร์มาคุมหัวเลยครับ
พี่เป็ด ได้บ็อกเซอร์แทนนะครับ
ชักลุงวันนี้ผมไปส่งอาหารบ้านลุงหมาลุงฉลาดมากเลยครับใส่เสื้อออฟตัสสีขาวมีเสื้อคลุมด้วย
ทำไมอ่ะ <laughs> หมาบ้านลุงฉลาดมากเลยนะครับ
ลุงครับขอวิธีเอารถไฟออกจากรูบงหน่อยครับพอดีวันนั้นไปโก่งดักที่รางรถไฟครับว้าวว้าว
ครับ มึงเก่งจังวะน้องพวกมึงเก่งจังวะไอ้เหี้ยโกงดากรางรถไฟเนี่ย
ลุงเอครับผมบวชวันแรกเจ้าอาวาสให้ทำวัดเย็นผมงงเลย
ครับ อ่า ทำไมอ่ะ
จะไปหาน้ำแข็งมาจากไหนได้เยอะขนาดนั้น เออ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 
อ๋อ มึงสึกเลยขอร้องล่ะ
วันนี้มีแต่คำคมปัญญาอ่อนเสียวเสียวทั้งนั้นเลยวะไอ้พวกเออเออสมองไม่มีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอฝากโด
นะครับ เออ เออ อุ้ย น้องน้องกูไม่ได้ฝากมึงอย่าหาตีนให้กู
ระหว่างหมากับลุงหนูควรเลือกอะไรดีคะ
เลือกลุงเอสิครั
หนูเลือกหมาดีกว่าค่ะดีกว่าเลือกสัตว์นรกอย่างลุง
มึงไอ้เด็กเปรตเด็กเหี้ย
หาแฟนในไลฟ์ครับจะมาชวนมาดูลุงเอไลฟ์สดด้วยกันที่บ้าน ไอ จี แอดขีดล่างมงสี่
มึงไม่ได้ชวนดูลุงเอหรอกไอ้เหี้ยกูจะรู้ว่าชวนดูลุงเอ แม่งดูได้ห้านาทีที่เหลืออ้อแออ้อแออ้อแอกันอีกอะไอ้เหี้ยออดแอดออดแอดอีกอะพี่กายแป๊บนึง
F F C ป๋องแปง สวัสดีครับลุงเอวันนี้แต่งตัวโอป้าเท่เลยนะครับแต่หน้าอบอบ
เฮ้ยโอป้า อืมหน้าโอปูเนี่ยพันโทเคโลโลไอ้เหี้ย
คนที่เข้ามาใหม่นะครับพ่อเอชื่อมิตรแม่ชื่อนุชนะครับ
ครับนะครับเนี่ยเรื่องดีๆไม่เคยบอกบอกแต่เรื่องสุดตีนนะเนี่ย
พ่อผมชื่อเก่งอย่าล้อนะครับ
เก่งเก่งจังเลยทำไมเก่งไปหมดเก่งจริงๆไอ้ลุยเก่งเก่งชิบหายเลย
ก็จริงของมันนะเอ
เออลุยเก่งเก่งชิบหายเก่งไปหมดเก่งวัวตายควายล้ม
ลุงเอครับคำถามชิงเงินล้านชื่อเล่นอะไรหายใจไม่ออกติ๊กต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 อกเฉลยนายนายตุ๊ดนุดตาย
ครับ ชื่อเล่นหายใจไม่ออก ชื่อ อืมให้พอจะไปบอกพ่อมึงชื่อเล่นหายใจไม่ออกแปลกมั่ง
ใครในไลฟ์นี้นมใหญ่แสดงตัวหน่อยครับ ลุงเอครับพรุ่งนี้ผมกำลังจะไปย้อมสีหมอยเอาสีอะไรดีครับ
ครับ ถามเรื่องเหี้ยอะไรกันวะเนี่ยน้องย้อมสีหมอยอะไรเนี่ย
ลุงครับผมกินจีบีเทปร้องไห้เลยครับไม่อร่อย
ครับ ทำไมอ่ะ อืมตรงๆเลย
เอจ้าสแกนลิ้นให้ดูหน่อย
จ๋า
พอจะสแกนได้ไหมครับ
ไม่มัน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 ต้องไม่ไปเปิดเพลงก่อนนะน้อง
ลุงคอสเป็นปลาหมอคางดำหรอครับ ป้าโมนิก้าที่ลุงจะไปเอาสมบัติเขาอาจครับที่พี่ปริมเล่า ลุงวันนี้คอสเป็นตัวอะไรครับ ตัวอะไรก็ช่างเถอะแต่คางก็ยังเหมือนอยู่ดีครับถ้าตอบถูกจะโด สองพัน แปดคูณแปดได้เท่าไหร่
เฮ้ย แปดแปดสิบหกมึงเอามาสองพันในควาย
ตัวกระผมอยากมีเพศสัมพันธ์กับหญิงสาวขายบริการ
มึงก็ไปซื้อที่มึงบอกกูมึงจะได้ปี้มันเลยลุยอีอ่ะ
ออกตู้ จี บี
ให้กูทำแต่จังไร
ลุงบอกทรายมาเล่นเกมได้แล้วอย่ามัวแต่ดูไอแก่
ชายมาเล่นเกมได้แล้วอย่ามุด ไอ้ชายตบปากไอ้เหี้ยนี้หน่อยดิบึ้มเปิดทางก่อน อ้าว เกิดอะไรไอ้ ลุงเอใช้เวลาแป๊บเดียวเดี๋ยวหาแบบยี่สิบก้อนให้พวกมึงดูเดี๋ยวหาทางแดงๆก่อนวันนี้เดินคมนะวันนี้เดินคมนะไม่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 ง้อมนะวันนี้
ยังโดนระเบิดตัวเองอยู่เลยบอกไม่ควาย
น้อง น้องมึงก็จะจับผิดกูอย่างเดียวไอ้เหี้ยโดนนิดโดนหน่อยภูมิใจอ่ะ
ตุนตั้งแต่เดวันจนเอ็นเกมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอโรตุนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตุนต้นจนจบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโนหนึ่งวงการภาระเพื่อน
พ่อมึงเฉยเด็กเป็ด
ส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบความกว้างสี่สิบแปดบาท
อุ้ย อุ้ยมาแล้ว
งงอดีตว่าผมพูดอะไร
คืออะไรอ่ะ
วัดขนาดลงศพเมืองอะ
ให้ไปวัดพ่อมึงเถอะน้องไอเด็กเป็ด
ฮันแน่เขาไปตีวินเทอร์แต่ไอฮีเยนี่เข้าเนเธอร์มาขุดยอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคำพูดนักคิดการกระทำนักขุด
ไม่ใช่ เป็นอะไรอ่ะเซิร์ฟเป็นอะไรอ่ะ
ลุงว่าวันนี้ลุงจะหาเจอไหมครับ
อะไรอ่ะ
ผมหมายถึงสมองกลวงกลวงที่เอาไว้ยึดกับสกรูอะครับ
YouTube YouTube วันนี้มันเป็นปัญหาบ่อยนะน้องเวลามันหมุนไม่ใช่ที่เน็ตนะครับ
YouTube เป็นเว็บไซต์สำหรับการแบ่งปันวีดิทัศน์โดยที่สมาชิกของ YouTube สามารถอัปโหลดและสำรวจวีดิทัศน์ได้
กูไม่ได้ถามว่า YouTube เป็นอะไรน้องกูไม่ได้ถามข้อมูล YouTube จริงเหรอทุกคน
วัน
YouTube ค้างบ่อยเหรอมันเป็นที่ YouTube อะน้องระบบเน็ตลุงเอยังยังเขียวอยู่นะครับลุงเอไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับมันน่าจะเป็นที่ระบบ YouTube นะครับน้องบางช่องมันจะเป็นแบบเนี้ยวันก่อนพี่เป็ดก็เป็นอย่างเงี้ยอะไรวะทำไมค้างบ่อยจังวะเขาบอกว่าเขาดู YouTube นางงามก็ค้างนะครับมันเป็นที่ YouTube จริงๆน้องช่วงนี้มันเป็นที่ YouTube จริงๆนะครับ YouTube มันไม่รู้ระบบมันเป็นอะไรนะไลฟ์สดเนี่ยอันนี้สาระนะครับไม่ไม่ได้แบบไม่ได้แบบพูดเล่นนะครับ
ใช่
เห็นไหมคือมันเป็นที่ระบบมันแก้อะไรไม่ได้นะครับ
ไลฟ์มันค้างค้างเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
คือมันเป็นที่ระบบ YouTube ครับน้องวันนี้แก้ไม่ได้จริงๆนะครับ
เดี๋ยวพอได้เยอะๆก็ไปตายงัวงัวเหมือนเดิมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอแกะยอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอตุนนักขุดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอราชางัว
เนี่ย แทนที่จะให้กำลังใจ แม่งแทนที่จะให้กำลังใจไอ้เหี้ยมีแต่อย่างเงี้ยเดี๋ยวมึงเก็บของไปตายเนี่ยมึงพูดแต่อย่างเงี้ย เอก็ฝังใจเอก็ตายให้ซะจริงไงบางทีอ่ะ บางทีมือกูลั่นตามคำพูดมึงอ่ะที่จริงกูเก่งอ่ะแต่บางทีกูอ่ะขอให้ตามโดเน็ตไงเหี้ยทำไมมันค้างเยอะจังวะไอ้เหี้ยกูจะทำยังไงวะเนี่ย
ถ้าไลฟ์ครั้งหนึ่งครั้งพ่อมิตรของคุณหนูอายุไขลดลงหนึ่งปีเอาไม่เอา
น้องเกี่ยวเหี้ยอะไรกับพ่อกูอ่ะ
ลุงเอครับที่ผมชื่อบอยมันหลอกเด็กม
ครับ
สี่มาห้องตำรวจจะจับไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอนักขุดทองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเออัดถั่วดำ
น้องมึง ไอ้บอยจะกระทืบมึงเพราะมึงพูดนี่แหละ ไอ้เหี้ยเอามาบอกหมดฮัลโหล
สวัสดีครับลุง
YouTube ผมค้างคนดูแบบแชทบอกหมุนหมุนบ่อยมากเลยเป็นอะไรวะ
โอ้ โอ้ ดูมันผมไง
เออก็
เฮ้ย
เอก็บอกอยู่
ไลฟ์
ไอ้
เดี๋ยวลุงเอไปจัดการก่อนนะน้องถ้ามันค้างจริงนะครับเดี๋ยวลุงเอไปไปแก้ก่อนนะครับถ้าอย่างนั้นนะครับ
A few moments later.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกูไปปรึกษาเข้ามานะครับน้องกูก็ระแวงนิดนึงนะครับตัวนี้อยู่ดีๆช่องหมุนๆอะไรเงี้ยคนดูเมื่อกี้กูไปดูหลังบ้านนะครับขึ้นไปเกือบสี่หมื่นกูก็เลยแบบว่าแปลกๆนะนะครับคนดูสูงสุดขึ้นสี่หมื่นนี่ไม่ใช่แล้วนะใครที่ก็ยิงให้กูนะครับไม่ต้องเสือกนะครับ นะฮะ
มาช้า
ชายเฮียอะไรล่ะกูปารอบหนึ่งไอ้ควายแม่งมาช้าบ้านป้ามึงเถอะเป็ดก็โดนเป็ดโดนอะไรอะเป็ดโดนอะไรอะเป็ดก็โดนเหรอแล้วมึงจะช่วยกูไอ้เป็ดเอาดีๆนี่อะไรเนี่ยไอ้เป็ดมึงเอาดีๆเป็ดใช่ที่เรื่องที่กูต้องเสี่ยงไหมเนี่ยเอาแล้วเป็ดคนดูสองหมื่นช่องไอ้เป็ดมันปิวมันยังมีช่องอันนั้นเป็ดไงแต่ของกูเนี่ยไม่เหลือเฮียอะไรเลยนะ
ขอความจริงจากใจเมืองจะบิดไปดูบอลแต่เป็ดโทรไปตามเมืองก็เลยต้องกลับมาใช่ไหม
ครับ มีคิดมีคิดมีคิดเหมือนกันลิเวอร์พูลจะเตะอะไรอย่างเงี้ย
ใจมีส่วนลดให้นะคะเอีย
กูละระแวงไอ้เป็ดชิบหายเลยแม่งเป็ดเอาให้เนี่ยกูโคตรกลัวเลยว่ะ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมซัมซุงแบบ เช็คเช็คเฟสสองเข้าจี้เรื่องหน้าแดงนาเฟสสามกับสี่รอก่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเติมรี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลูกชิ้นบูดมีหู
ไอสัตว์จี้เรื่องหน้าแดง กูระแวง
หายค้างแล้วนะครับจากขั้วโลกเหนือ
ครับ ครับผม
แอร์เย็นยี่สิบสี่หนาวมากครับ
ครับนะสวัสดีชาวโคโลกเหนือด้วยนะครับครับ
มันไม่เป็นอะไรหรอกครับพี่เป็ดกับพี่ปลิมบอกมารักลุงเอครับ
ครับ ครับไม่เป็นอะไรหรอกครับ เขาบอกไม่เป็นอะไรครับไม่ใช่ช่องกูครับ
กูรอ
เขาบอกกันว่าไม่เป็นอะไรหรอกไม่ใช่ช่องกูนะ
เสียงในหัวเอเพจจะโทรตามทำไมวะได้ยอดแล้วอุตส่าห์จะบิดติบรีดูบอลชิวๆผิดแผนหมดเลยไอเพจ
อ่า เป็ดเออแม่งอุตส่าห์ได้สาระมาแล้ว
ก็ท่านแน่กูเผลอแป๊บเดียวลงเลยนะนึกว่าจะบิดไปดูแชมป์เจอประหลัดขิกติดล้อซะแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอมี่เชิง
ไม่ใช่ไม่ใช่น้องไม่ได้แชมป์เจอประเด็นคิกติดล้อ
เข้าดิสหน่อยลุงเอเป็นไรครับพร้อมบินไปพร้อมกัน
นับหนึ่งไปพร้อมกันนะครับเยี่ยหมูน้อง
ผิดแผนไหมครับทำหน้าเซ็งๆหน่อยครับเพื่อแสดงอาการไม่พอใจ
ไม่ได้ผิดแผนน้องมึงอย่าว่ากูที่น้อง
เป็ดบอกเอาให้เอแต่พอโดนเองระแวงทั้งคู่
ไม่ไอเป็ดก็ระแวงเหรอเอาดีๆไหนบอกเอาให้เอาให้อ่ะมึงเอาดีๆที่น้องเป็ดเป็ดเอาให้จริงไหมเนี่ยไอ้เหี้ย อืมนั่นเนี่ยโดนทั้งแก๊งโอเคกูสบายใจแล้วโดนกันหมดน้องบินก็บินหมดนี่แหละ
แอมเอ้ยอุดเสาติดสูตรแล้วไอเป็ดนี้ทำให้เสียเรื่องเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนอะเอ
ใช่ครับ
คิดดูนะลุงแอร์เย็นๆจิบรีฉ่ำจิบรีฉ่ำดูทีมที่รักข้าวแกงเขียวหวานสุกที่เราเลือกได้
ครับ ใช่ใช่น้องใช่ใช่
แย่เลยอดดูบอล
ไม่ใช่อดดูบอลครับน้อง น้องมึงอย่าอำกูที
ตรงไอ้ YouTube YouTube พี่มันขึ้นคนดูกี่คนอะไม่ไอไอตรงไอตรงหลังบ้านอะไอตรงที่มันแบบหน้าหน้า
เข้าดี
dashboard เราอะพี่
สามหมื่น
เอาแล้ว
อ๋อมันมันขึ้นมันขึ้นยันหลังบ้านด้วย
เหมือนกันเลย ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยหลังบ้านพี่สองสองหมื่นแล้วอะเส้นเส้นกราฟพี่แม่งขึ้นเลยอะ
เอช่องบินต่อยกับปีเตอร์เดนแมนเอาไม่เอาเอ
ไอ้สัส
เอาดีเอาดีๆนะเอาดีๆนะเอาดีๆนะ
ยังไม่เอาสุด
กูระแวงชิบหาย
เกือบได้นั่งโซฟาชิวๆแล้วเชียวไอเป็ดดันโทรมาแผนที่วางมาพัง
ไม่ไม่ลุง เดี๋ยวกู้กู้กู้ไวกู้ไวหนึ่งอาทิตย์
ควายอาทิตย์หนึ่งแม่งไอ้เหี้ยนานนะเป็ด
รอรอเล่นรอเล่นรอเล่น
ไอ้เหี้ย
ลุงเอครับขอ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน